สวัสดีครับผมยิน เรากลับมาเจอกันอีกคลิปนึงครับตอนนี้เราก็ไหว้พระเสร็จเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้เราก็จะเดินทาง ไปอีกฝั่งหนึ่งครับก็จะเป็น ตลาดนะครับตลาดบริเวณวัดหลวงพ่อโสธรนะครับผมเราก็จะไป ทานอาหารเที่ยงกันตรงนั้นนะครับผมนะครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องครับผมนะครับอันนี้เป็น บรรยากาศบริเวณหน้าวัดนะครับผมก็มีรถ ผ่านไปผ่านมาเยอะแยะนะครับผมบริเวณหน้าวัดนะฮะต้องเดินอย่างระมัดระวังนะครับผมตรงนี้ก็ไม่มีสัญญาณไฟนะครับ
พอไปงานศพสิ
ครับเดินมาอีกฝั่งหนึ่งครับก็จะเป็น ตลาดนะครับผม นะครับมีพ่อค้าแม่ค้า นะครับ คึกคักนะครับตอนนี้นะครับมีทั้งแผงลอตเตอรี่ก็มีนะครับผมเพราะว่า จะถึงวันที่1แล้วครับผมครับไหว้พระ ขอพรออกมาก็ต้องมีบ้างครับซื้อเสี่ยงโชคกันเป็นปกตินะครับของ คนไทยเรานะครับผม
200เนาะ
นะครับตอนนี้แผงลอตเตอรี่นะครับแผงใหญ่นะครับตรงนี้ นะครับผู้คนก็เสี่ยงโชคกันนะครับ บริเวณภายในตลาดครับตอนนี้เราก็จะเดินหาร้าน ข้าวนะครับผม เพื่อจะไปทานข้าวแล้วก็จะออกเดินทางกันต่อนะครับผม นะครับเป็นทีมงานของเรานะครับตอนนี้ที่มาด้วยกันนะครับ บริเวณตลาด ฝั่งตรงข้ามกับ วัดหลวงพ่อโสธรนะครับผมนะครับทีมงานเราก็กำลังเลือกเสี่ยงโชคกันอยู่นะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็ หลั่งไหลหลายนะครับวันนี้ ครับบรรยากาศก็สดใสนะครับแจ่มใสดีครับ ก็จะมีลม พัดเบาๆนะครับผม นะครับอากาศก็เย็น สบายๆนะครับผม บริเวณนี้ก็จะติดกับแม่น้ำบางปะกงนะครับผมอยู่ด้านหลังวัดแต่ว่าเป็นแม่น้ำบางปะกงนะครับ บรรยากาศดีนะครับแถวนี้ครับ ลมพัดเย็นสบายนะครับผมไม่ร้อนเท่าไหร่ครับ นะครับชมบรรยากาศ ภายในตลาดครับตอนนี้เราก็จะเดินไปหาร้านกับข้าวครับร้านข้าวทานข้าวก่อนออกเดินทางอีกรอบหนึ่งครับผม นะครับ ครับเป็นภาพบรรยากาศสดๆนะครับตอนนี้ที่ ตลาด ฝั่งตรงข้ามวัดหลวงพ่อโสธรนะครับผม นะครับเราก็เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับเพื่อที่จะไปจังหวัดชลบุรีครับเป็นทริปการท่องเที่ยวประจำปีของเราครับ นะครับเราก็เดินเข้ามาภายในศูนย์อาหารนะครับภายในตลาด ของวัดหลวงพ่อโสธรครับตอนนี้ นะครับเราไปดูกันครับว่าเราจะกินอะไรกันวันนี้ นะครับด้านในก็จะมี พ่อค้าแม่ค้านะครับ อยู่กันเต็มไปเลยนะครับตอนนี้ ก็เพิ่งพ้นจากผ่านมาจากโควิดนะครับแต่ก็ยัง มีระบาดกันอยู่ครับก็ยังไม่ถือว่าหายไป ทั้งหมดนะครับผมนะครับ ร้านนี้นะครับผมเราก็จะเดิน เข้ามาครับก็เป็นร้านขายข้าวอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก๋วยเตี๋ยวเรือปกตินะครับวันนี้เป็นข้าวขาหมูครับด้านนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับผมนะครับ เราก็เข้ามาทานในร้านนี้นะครับผม นะครับผมก็ ต้องดูเมนูกันนะครับว่าจะทานอะไรดีครับวันนี้ ครับเราก็เลือกโต๊ะที่นั่งครับผมทีมงานของเรานะครับที่มาด้วยกันวันนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งครับอันนี้ก็แยก ย้ายกันไปทานข้าวนะครับผมนะครับผมก็ได้ก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเป็ดครับผม
ไม่เยอะ
นะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นเล็กเป็ดครับ
ไม่ใช่คิดว่าหมดแล้วเหรอ
ขออนุญาตทานข้าวนะครับผม ครับตอนนี้เราก็ทานข้าวเสร็จแล้วครับผมเราก็จะเดินมาที่ลานจอดรถนะครับเพื่อจะเดินทางต่อนะครับ ไปยัง มุ่งหน้าไปยังจังหวัดชลบุรีครับผม นะครับตอนนี้ก็เดินหารถครับรถเปลี่ยนที่จอดครับหาไม่รถไม่เจอนะ ครับบรรยากาศภายใน ลานจอดรถวัดนะครับตอนนี้เรากำลังจะเดินทางต่อไปแล้วครับ นะครับจุดมุ่งหมายเราก็คือจังหวัดชลบุรีนะครับริมชายหาดพัทยานะครับรถเราเจอรถของเราแล้ววันนี้ นะครับเป็นรถ ทัวร์นะครับ2คันนะครับวันนี้ ที่เรานำทัวร์มานะครับ กับเดินทางจากกรุงเทพนะครับผม มุ่งหน้าสู่ชลบุรีครับ นะครับเป็นทีมงานของเราครับครับคันนี้ก็ นะครับตอนนี้เราก็เดินทางออกมาจาก บริเวณลานจอดรถนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นทางเข้ามาในวัดนะครับ ริมถนนนะครับผม นะครับรถทีมงานของเราก็กำลังเคลื่อนย้ายตัวกันออกมานะครับ ภาพบรรยากาศ บริเวณหน้าวัดนะครับผมทางออกเราก็มุ่งหน้า ไปจังหวัดชลบุรีต่อนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมตอนที่เราไปถึงที่พักนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ไม่ ไม่แล้วเลย ฉันเคยเป็นเด็กใหม่และอร่อยไหมเธอตั้งแต่ เรื่องจริงนะ ตอนนั้นฉันสั่ง ว่าก้าว ที่ฉันส่งฉันไปเขาเป็นจูเนียร์ เรนเจอร์สครับ แม่ฉันจึงถนอมรอมริบซื้อเครื่องแบบของเสือใหม่ ให้ฉันตัวหนึ่งเพราะว่าฉันจะได้เหมือนใครๆแม้ว่าฉันจะเป็นผู้ล่าหนึ่งเดียวในกลุ่ม หมาจิ้งจอก ฉันจะเข้าเป็นสมาชิก
จะเริ่มหรือยังพร้อมพร้อมมากถึงมากที่สุด
ฉันมีความใจมาก
โอเค ทีนี้ยกมือขวาขึ้นและกล่าวคำปฏิญาณ ข้าดูแลว่าขอสาบานว่ากล้าหาญซื่อสัตย์ช่วยเหลือ และไว้ใจได้